เห็นข่าวนี้แล้วผมนึกถึงคดีลุงพลคดีน้องชมพู่บ้านกกอกนะครับทุกท่าน ผมจะเอามายกตัวอย่างแล้วกันแล้วก็เอามาเทียบเคียงเอามาวิเคราะห์นะครับ คือหลายๆคนณตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่าในกระแสโซเชียลในกระแสสังคมนี่นะครับผมที่ติดตามข่าวบ้านกกอกมาตั้งแต่ปี 63 มันก็มีหลายคนนะครับผมที่ยังไม่เชื่อว่าลุงพลนี่นะครับจะกระทำความผิด นะครับ อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนตัวของประชาชนที่ติดตามนะครับ มันเป็นเพราะอะไร นะครับผมก็นำเสนอไปหลายครั้งแล้วว่าจุดเริ่มต้นของลุงพลนี่คือคนเข้าไปสงสารก่อนนะครับผมสงสารว่าลุงพลนี่ทำไมยากจนทำไมลำบาก อะไรทำนองนี้นะครับก็เลยติดตามเรื่องราวชีวิตมาหลังจากที่สื่อหมอปลายูทูบเบอร์อะไรต่างๆนี่ไปถ่ายทำชีวิตอะไรอย่างเงี้ย นะครับหมอปลาแกก็เก่งนะคือแบบ ไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อนอะแต่สามารถแบบเข้ากล้องได้แบบ สบายเลยนะครับในยุคนั้น ทีนี้ ตอนนี้ก็ศาลชั้นต้นตัดสิน 20 ปีนะจำคุกลุงพลนะมีความผิด ประมาทมาอุทธรณ์นะครับผมศาลชั้นอุทธรณ์นี่ พิพากษาลุงพลนี่26 ปี นะครับในเจตนาเล็งเห็นผลทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต นะครับ หลายคนก็ยังแบบยังไม่เชื่อนะครับไม่ใช่ว่าไม่เชื่อศาลนะคือเขาไม่เชื่อว่าลุงพลทำผิดนะครับอันดับแรกก่อนนะ แต่ศาลนะท่านตัดสินไปแล้วนะครับแต่ว่าเหลือแค่ศาลฎีกาเท่านั้นทีนี้คดีที่ผมจะมายกตัวอย่างเนี่ยครับล่าสุดเลยแต่ว่าเกี่ยวกับพระสงฆ์นะครับซึ่งก็ถูกกล่าวหามานี่แหละนะครับผม สู้กันมา9 ปีว่าอย่างนั้น สีกาเป็นคนถ่ายไว้ถ่ายคลิปไว้นะครับแล้วก็ ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานนะครับ9 ปี นะครับ ไปที่มหาเถรสมาคมเขาก็จะมีในการพิจารณาวินิจฉัยนี่ชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วก็ชั้นฎีกาเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็ถึงฎีกาเลยนะครับ ในของมหาเถรสมาคมเนี่ยนะครับ ก็ตัดสินว่าผิดแล้วจนได้สึกแต่นะครับผมญาติโยมนะครับที่ เป็นสายานุศิษย์หรือ FC เนี่ยนะครับผมก็ไม่เชื่อก็ยังมีอยู่ นะครับฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองเอ๊ะคดีลุงพลเนี่ยถ้าเกิดว่าศาลฎีกาตัดสินออกมาแล้วเนี่ย จะยอมรับกัน มากน้อยเพียงใด นะครับจะเชื่อไหมหรือยังไม่เชื่อหรือยังไง นะครับ ถ้าเกิดว่าศาลตัดสินว่าลุงพล ยกไปนะสมมุตินะว่าศาลฎีกายกฟ้องไปสมมติ ก็ถือว่าโชคดีไป นะครับ นะแต่ถ้าศาลฎีกาตัดสินว่าผิดนะครับผมแล้วลงโทษ FC ที่ยังไม่เชื่อณตอนนั้นจะ พูดว่ายังไง อันนี้ก็น่าสนใจเรามาดูข่าวนี้ก่อนนะครับผมจากคุณพุทธอภิวัน
กลับมาครับผู้ชมครับขอดูเรื่องราวเชิงวงการศาสนาหน่อยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้บรรดาผู้วิเศษทั้งหลายผู้มีญาณทั้งหลายก็แน่นอนเห็นบอกว่าเขาก็จะพร้อมจะเข้าสู่กระบวนการเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันแต่วงการสงฆ์ก่อน
จากไทยสารวัตร
ล่าสุดหลวงปู่เมืองนะครับคุณผู้ชมครับหรือที่เราเรียกกันว่าพระโพธิยามุนีคือผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้รู้สึกเคยเล่าข่าวสมัยอยู่บ้านเก่าแล้วมันก็เงียบไปเลยถูกไหมฮะมันมีภาพเข้าใจว่าสีกาแอบถ่ายแล้วภาพนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นภาพที่มัด
นั่น
ทำให้ทางด้านของหลวงปู่เมืองต้องสึกแต่กว่าจะสึกเนี่ยต้องบอกว่า9ปีใช่ไหมฮะเพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันมาจากสีกาคนหนึ่งแอบถ่ายภาพพระผู้ใหญ่ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าท่านเป็นเหมือนกับพระป่าแต่ประเด็นคือ
9 ปี 59 พรรษา59 ปีเลยนะครับ อย่าลืมนะตอนนี้คดีลุงพลเนี่ยเข้าปีที่6แล้วนะครับ อีก3 ปีจะเป็น9 ปีเหมือนกันนะ จะถึง9หรือเปล่าอาจจะ8 ปีนะครับผมน่าจะอีก2 ปีก็น่าจะจบหลายคนก็วิเคราะห์ไปนะว่า2 ปี3 ปี5 ปีโอ้แต่ถ้า5 ปีก็รวมๆแล้วก็11เลยนะ แต่อย่าให้ถึงขนาด11 ปีเลยนะครับเอาแค่ 8-9 ปีผมว่าก็โอเคนะให้มันจบๆไปเถอะนะครับ
ที่เซ็นเซอร์เนี่ยเพราะเห็นก้นท่านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วปรากฏตั้งแต่ปี 59 เรื่องนี้ถูกร้องเรียนมาหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการส่งเรื่องมายังมหาเถรสมาคมจนในที่สุดคุณผู้ชมครับมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือเข้าใจว่าคณะสงฆ์เขาก็มีชั้นต้นชั้นอุทธรณ์แล้วก็ฎีกาคณะพิจารณาชั้นฎีกาได้ประชุม 20 สิงหาคม 68 วินิจฉัยอธิกรณ์ดังกล่าวสำเร็จแล้วสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำเรื่องนี้เสนอมหาเถรสมาคมมีมติให้เจ้าคณะภาค 9 แจ้งมติแก่มหาเถรสมาคมโดยสรุปสั้นๆเลยก็คือต้องสึกเนื่องจากว่าคำอธิกรณ์หรือคำร้องเรียนปาราชิกนั่นก็คือมีการเสพเมถุนตั้งแต่ 9 ปีก่อนหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีภาพพระเกจิหน้าเหมือนหลวงปู่เมืองโดยล่าสุดมีภาพสึกด้วยนะฮะเอาลองเปิดภาพสึกขึ้นมาสักนิดหนึ่ง
โอ้
คือเอาจริงหลายคนตกใจมากเพราะตัวหลวงปู่เมืองเนี่ยเห็นบอกว่าปัจจุบันเนี่ยแกอายุ 78 ปีถูกไหมฮะ
ครับ
และแกบวชมา 59 ปีนับเป็นพรรษาก็คือ 59 ปีสังกัดธรรมยุตนิกายคุณผู้ชมฮะ เป็นวัดป่ามัชชิมาวาสกาฬสินธุ์ดังมากนะฮะ
พระสายป่าเลยนะ
ใครไปวัดป่าเนี่ยจะต้องรู้จักหลวงปู่รูปนี้ดาราเนี่ยขึ้นตรงกันเยอะแล้วก็ศรัทธาท่านเยอะจนกระทั่งมีภาพหลุดออกมาขวามือเปลี่ยนเป็นภาพหลุดก็ได้ฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีการปฏิเสธและก็เข้าใจว่ามีการผ่านกระบวนการชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาจนในที่สุดต้องสึกครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่วัดป่ามัชชิมาวาสปรากฏเงียบเหงาเลยไม่มีเสียงสวดมนต์ไม่มีกิจกรรมทางศาสนาแม้ประตูวัดจะเปิดอยู่ภายในลานวัดซึ่งเป็นสถานที่ฟังธรรมของหลวงปู่เมืองในแต่ละวันวันนี้เหลือแต่พระพุทธรูปเก่าและโต๊ะธรรมาสน์ที่ว่างเปล่าเราไปเจอกับคุณจำลองด้วยว่ายังไงบ้าง
คุณจำลองเองเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เป็นลูกศิษย์ด้วย
เดี๋ยวนะไม่ใช่ยายจำลองนะฮะไม่ใช่ยายจำลองกกอกนะคนละคนนะทุกคน
เบื้องต้นบอกว่าก็อยู่กับหลวงพ่อหลวงปู่เมืองเนี่ยมาเป็นเวลานานข่าวที่ออกมาส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการใส่ร้ายหรือกล่าวหากับตัวหลวงพ่อเองทำให้ผู้คนเสื่อมศรัทธาโดยไม่มีเหตุผลเชื่อว่าน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังซับซ้อนกว่าที่ปรากฏออกมาข้อมูลที่ออกมาทำให้ท่านเสื่อมเสีย มองว่ามันเป็นข้อมูลเพียงนิดเดียวแล้วในอดีตเนี่ยมันก็เคยมีการตีแผ่ออกมาแล้วเรื่องข่าวนี้
นี่ คือจริงๆจำได้เลยว่าภาพเห็นพระแก่ๆเห็นก้นเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยปฏิเสธแล้วก็ลือกันว่าหลวงปู่ก็อ้างว่าน่าจะไม่ใช่หลวงปู่จนสุดท้ายวันนี้ทางด้านมหาเถรเขายืนยันแล้วนะฮะต้องให้ท่านสึกเปิดภาพสึกค้างขึ้นมาหน่อยก็ได้ล่าสุดเนี่ยวันนี้ทางด้านคุณจำลองขวามือเปลี่ยนเป็นภาพท่านสึกซ้ายมือเปลี่ยนเป็นภาพเจดีย์ฮะเพราะวันนี้ขอดูบรรยากาศก่อนจะเปิดหน้าลูกศิษย์เอาบรรยากาศวัดป่ามัชชิมาวาสขึ้นมาหน่อยเพราะเห็นบอกว่าอยากให้ดูความดีของหลวงปู่สร้างเจดีย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเป็นพระมหาเจดีย์แล้วบอกว่าท่านบำนุทำรุงพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
เลยไม่เชื่อแล้วก็คิดว่านี่คือกระบวนการใส่ร้ายพระปฏิบัติรูปนี้ เอาจริงเรื่องนี้มันนานมากคุณผู้ชมฮะไอ้ภาพหลุดที่เห็นก้นเนี่ยแล้วจริง
ข่าวลุงพลก็บอกว่ามีกระบวนการใส่ร้ายนะสมัยนั้นนะ ตอนที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินนะโอ้ยแบบตีข่าวกันแบบมั่วซั่วกันสุดๆนะเมื่อสมัยนั้น
รู้สึกจะเป็นคลิปด้วยนะเป็นคลิปด้วยเหมือนผู้หญิงแอบถ่ายตอนนั้นที่มีการร้องเรียนเอาไว้แต่ไม่มีใครเชื่อผู้หญิงเพราะตอนนั้นทุกคนเชื่อพระแล้วเรื่องก็เงียบมาเลยฮะจนสุดท้ายวันนี้ต้องสึกนะฮะลองฟังเสียงลูกศิษย์หน่อยเชื่อว่าเป็นขบวนการผู้หญิงใส่ร้าย
ครับ
องค์ที่ว่ามีรายชื่ออยู่ในหั้นเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้ เว้าอีหยัง มีชื่อว่า ไอ้ ผู้รักษาการเจ้าอาวาส เฮ็ดหนังสือขึ้นมาชี้แจง แจ้งเรื่องให้เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำบลก็อยู่นี่วัดนี่
ล่าสุดคนที่ห้อยวัตถุมงคลหลวงปู่เมืองนะครับชื่อว่าคุณดวงจันทร์เดี๋ยวลองดูภาพหน่อยเห็นบอกห้อยเหรียญของหลวงพ่อเมืองตั้งแต่ตัวเองบวชชีครั้งแรกแล้วพอท่านสึกออกไปก็ยอมรับเนี่ยนะครับไม่อยากเห็นท่านสึกศรัทธาในตัวท่านมากท่านปฏิบัติดีสอนดีคิดว่าเหตุการณ์ของสีกาบีน่าจะเป็นการกลั่นแกล้งอย่าลืมนะนี่ผ่านคณะสงฆ์มาหมดแล้วนะครับ
เห็นไหม
เพราะฉะนั้นความศรัทธาก็เข้าใจแหละคือเวลาตกกลางคืนหรือตกเย็นเนี่ยป้าป้าลุงลุงนะไม่มีทางรู้เลยว่ากุฏิเจ้าอาวาสเกิดอะไรขึ้นและเอาจริงสีกาคนนี้เข้าไปในกุฏิแล้วถ่ายภาพเอาไว้
เห็นไหม อ่า
ลองฟังเสียงบรรดาป้าๆที่บอกว่าจะห้อยพระหลวงปู่เมืองต่อฮะ
ปฏิบ่อยากให้เพิ่นสึกแล้วแต่ว่าแม่นั่นก็ศรัทธาเพิ่นคือเก่า
ครับ
เพราะว่าศรัทธาในสิ่งที่เพิ่นปฏิบัติดีสอนดี
ครับ คิดบ่ครับว่าเหตุการณ์ที่เพิ่นเจอที่
บ่คิด
ปี 59นี่มันเป็นการกลั่นแกล้งเพิ่นบ่ครับ
แม่คิดว่ากลั่นแกล้งค่ะ
ครับ
เพราะว่ามาอยู่นำหลวงปู่เพิ่นบ่มีสิ่งจังซี่แหมค่ะ
ครับ
เพิ่นสอนดีปฏิบัติดีแม่ก็แบบ ทำปฏิบัตินำเพิ่นนี่ล่ะไปมาใส่ ก็เจริญ
เป็นวัดที่โอ้โหคนเนี่ยจะไปเขาเรียกนับถือหลวงปู่เยอะมากคุณผู้ชมฮะเอาจริงถ้าผมจำไม่ผิดก็มีดาราระดับเบอร์ต้นๆเป็นพระเอกเป็นลูกศิษย์ท่านเลยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะแต่ก็เอาละเมื่อผลออกมาก็ต้องยอมรับนะครับล่าสุด
เอาประมาณนี้แล้วมาที่คดีลุงพลครับทีนี้ ตอนนี้ก็ปาเข้ามาศาลที่2แล้วอย่างที่บอกไป นะครับ อันนี้ก็ ยังไม่เชื่อกันนะครับผม แล้วถามว่าคนที่ ทำดีอาจจะสุวัสดิ์ปฏิบัติดีสอนดีใช่ไหมครับอุ้ยคำพูดอยู่วัดเนี่ยพูดดีเลยใช่ไหมเวลาสอนแต่ถามว่าเวลาคนทำผิดเขาจะทำให้เราเห็นไหม ไม่นึกตัวอย่างเราอะเวลาเราทำความผิดอะไรสักอย่างเราจะทำให้คนอื่นเห็นไหม ถูกไหมครับ เหมือนกัน มันเป็นวิสัยของทุกคนครับผมเป็นปกติครับว่าเวลาเราทำความผิดเราไม่อยากให้คนอื่นเห็นอยู่แล้ว อันนี้ผมไม่ได้ไปว่าใครนะผมพูดภาพรวมให้ฟัง คดีน้องชมพู่คดีลุงพลก็เหมือนกันมันไม่มีใครเห็นก็จริงอยู่ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในการวินิจฉัยในการตัดสินของศาลเขาก็จะมีกระบวนการขั้นตอน นะครับยิ่งแบบหลายศาลอ่ะ มันยิ่งแบบว่ามันอยู่ที่หลักฐานอ่ะนะ มันก็ยิ่งชัดเจน นะครับ ฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกไปละมันบ้านเมืองเรามีศาล นะครับไว้ ตัดสินใน กระบวนการยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องเชื่อมั่น นะครับยิ่งถ้าแบบถึงฎีกาแล้วเนี่ย นะครับ มันก็ยิ่งจะชัดเจนณตอนนี้เข้าใจแหละว่าของลุงพลยังไม่ถึง กำลัง จะถึง นะครับอยู่ในกระบวนการอยู่ เราก็รอ นะครับแต่ผมอยากจะให้ข้อคิดว่า ถ้าถึงวันนั้นแล้วก็ต้องเชื่อศาลถ้าศาลบอกว่าลุงพลบริสุทธิ์ ยกประโยชน์ให้ ก็แปลว่าลุงพลบริสุทธิ์ยกประโยชน์ให้ก็จบไป นะครับ ผมก็จะเล่าข่าวในมุมของลุงพล นะครับที่ชนะใช่ไหมนะแต่ถ้าลุงพลแพ้ ผมก็ต้องนำเสนอในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงว่าแพ้แบบไหนยังไงหลักฐานอะไรมัด อะไรนู่นอะไรเงี้ยมันก็ต้องเอาสิ่งนั้นมา เล่าให้กับสังคมฟัง นะครับก็อยากให้สังคมนี่เข้าใจแล้วก็พิจารณาตามนะครับทุกวันนี้อาชีพพระนี่นะครับต้องบอกว่ากลายเป็นอาชีพเป็นไปแล้ว นะครับ ผมก็ เฮ้ยนะครับเห็น พระใกล้บ้านพระ หมู่บ้านใกล้ๆหรือใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับ ก็เป็นกันเยอะพระทำเป็นธุรกิจไปเสียแล้ว นะครับ หาเงินอย่างเดียวอ่ะ ชาวบ้านก็แบบไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนะไม่มีที่เกาะ ก็จำเป็นต้องเอาไว้อะไรเงี้ยก็ต้องจำเป็นต้องแบบตามน้ำตามไปอะไรเงี้ย คือมันเห็นแล้วมัน คือมันรู้อะใครที่แบบ อยู่ในหมู่บ้านที่แบบมีพระที่แบบทำผิดนะครับแล้วแบบยังอยู่จะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด นะครับลองคอมเมนต์มาดูก็ได้ว่าพระแถวบ้านของ FC พี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวเนี่ย มีไหม นะพระที่แบบเคยทำผิดจะผิดมากผิดน้อยผิดแบบไหนก็ตาม นะครับ ยังเอากันไว้อยู่นี่มันหมายความว่ายังไง นั่นแหละครับมันไม่แปลกใจว่าทำไมพระผู้ใหญ่ที่แบบ ระดับเจ้าคุณทำไมทำผิดมาอย่างยาวนานได้ มันเพราะแบบนี้ นะครับ สวัสดีครับ